อ่านิเสธของข้อความที่หนึ่งนะคะเขาให้อะไรมาให้ทำเป็นตรงข้ามให้บอกเล่ามาทำเป็นปฏิเสธปฏิเสธมาก็ทำเป็นบอกเล่าแต่อันเนี้ยมันให้มาว่าก้อนซ้ายมากกว่าหรือเท่ากับก้อนขวา เอาฟังเนาะก้อนซ้ายมากกว่าหรือเท่ากับก้อนขวา ปฏิเสธต้องทำยังไง เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าแล้วมีเท่ากับไหม
หรือไม่เท่ากับ
มีเท่ากับไหม เราต้องมองสิ่งที่เขาให้มา สิ่งที่เขาให้มามีคำว่าเท่ากับสิ่งที่ตรงข้ามก็ต้อง ไม่มีการเท่ากับ
ต้องออกไปเลยเหรอคะ
ที่เขาให้มามีเท่ากับ ที่เราจะตอบนิเสธต้อง ไม่มีการเท่ากับ นึกออกไหม อ่ะดูใหม่เนาะก้อนซ้ายเป็นสมมติเป็นกอไก่ กอไก่ มากกว่าหรือเท่ากับขอไข่สมมติเนาะ ปฏิเสธข้อความนี้คือ กอไก่ต้องเป็นยังไงกับขอไข่ การที่กอไก่มีมากกว่าหรือเท่ากับขอไข่ แปลว่ากอไก่มี ต่ำสุดคือเท่า หรือไม่ก็กอไก่มีเยอะกว่า ดังนั้นปฏิเสธอันนี้กอไก่ต้องเป็นยังไงละ ต้องน้อยกว่า เข้าใจไหมนี่คือปฏิเสธ โอเคป่ะอ่าดังนั้นปฏิเสธอันนี้กลายเป็น น้อยกว่า อ่า ไม่ต้องมีเท่ากับต้องแค่น้อยกว่า อีกทีนะ อีกทีนะเด็กๆฟังนะ สมมุติแม่ให้ด้านซ้าย สมมุติแม่ให้ด้านซ้ายเป็นจำนวนกอไก่ อ่าและด้านขวาเป็นจำนวนขอไข่ดูนะ ข้อความนี้พูดว่ากอไก่ มากกว่าหรือเท่ากับขอไข่แปลว่ากอไก่มีเยอะ ถูกไหมกอไก่มีมากกว่าหรือเท่ากับขอไข่ แปลว่ากอไก่มีเยอะหรือไม่กอไก่กับขอไข่อาจเป็นยังไงเท่ากันแปลว่ากอไก่มีเท่าหรือมีเยอะกว่า ปฏิเสธอันนี้กอไก่ต้องมียังไง มีน้อยกว่า เนาะปฏิเสธก็เลยต้องมีน้อยกว่า เนาะถ้าให้สรุป นิเสธของเครื่องหมาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ นิเสธคืออะไร มากกว่า อ่านิเสธของเครื่องหมายนี้ คือ มากกว่าอ่าเช่นเดียวกัน นิเสธของ เอออีกอันนึง อ่าคืออ่ามากกว่าหรือเท่ากับ ก็คืออะไรนั่นเอง น้อยกว่า โอเคไหม อันนึงติดเท่ากับมา อีกอันนึงจะไม่ติด โอเคเนาะ อ่ะ ข้อสอง ข้อสองค่อนข้างชัดนะคะ มีเท่ากับปฏิเสธก็ต้องเป็น
ไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับ ข้อสามเป็นประโยคบอกเล่าไหม
เป็น
อ่า เขาให้มาว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยสุด
เติมไม่เป็น
ก็แค่เติมคำว่า
ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ
ไม่เป็นจบเลย
ไม่เป็น
อย่าไปสนใจคำว่าน้อยมากนะคะ เอ่อ เติมคำว่าไม่ ข้อสี่ลูก ต้องเป็นอะไร ข้อสี่เติมอะไร
อันนี้มันน้อยเป็นมาก
เออ จากที่เขาให้มาคือมากกว่า นิเสธของมันคือ
น้อย
ใช่ไหม เมื่อกี้เพิ่งสรุปไปไหม
น้อยกว่าเท่ากับ
เออ ต้องมีเท่ากับติดมาด้วย
หรือเท่ากับ
ใช่ไหม ถ้าอันนี้แค่มากกว่า นิเสธต้องมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหม เราเพิ่งสรุปไปตะกี้ โอเคปะ
ค่ะ
อ่า ต้องมีอย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อห้า นับดาวมีเงินเก็บไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนบาท
น้อยกว่าหนึ่งแสนบาท น้อยกว่าหรือเท่ากับไม่
อ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ ใจเย็นๆ อ่ะ
น้อยกว่าหนึ่งแสนล้านบาท
มีล้านด้วยเหรอวะ
แต่แต่มันไม่น้อยกว่า
น้อยกว่าหนึ่งแสนบาทครับ
เออ อันที่หนึ่ง อาจจะมีคนคิดว่าแม่แล้วทำไมเราไม่เพิ่มไม่ เหมือนที่เราเพิ่มให้คำว่าเป็นนี้ล่ะ อ่า สมมุติถ้าเรามองอย่างนี้เราก็เติมลูก จากมีเงินเก็บเราก็เปลี่ยนเป็นอะไร อ่า อย่าเพิ่งเขียนนะ
ไม่มี
อย่าเพิ่งเขียนนะ เปลี่ยนเป็นไม่มีเงินเก็บ หนูอ่านข้อความนี้อ่านรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
นับดาวไม่มีเงินเก็บไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนบาท
มันไม่หลายครั้ง
คือมันถูกแหละ แต่มันไม่มีในชีวิตจริง มันถูกแต่มันไม่มีในชีวิตจริง เพราะมันอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง ดังนั้นถ้าเราเติมแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง เราคงต้องเปลี่ยนวิธีเติม ใช่ไหมลูก เปลี่ยนเป็นอะไรลูก
นับดาว
เปลี่ยนตรงที่คำว่าไม่น้อยกว่า จากไม่น้อยกว่า เปลี่ยนเป็นอะไรคะงั้น
มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า
เปลี่ยนเป็นอะไร น้อยกว่า เพราะมันมีคำว่า
อ๋อมันไม่
ไม่ ก็เอาไม่ออกก็จบ มันมีไม่ใช่ไหม ดังนั้นปฏิเสธมันก็ทำให้เป็นบอกเล่าซะ จากไม่น้อยกว่าก็เหลือเป็น
น้อยกว่า
น้อยกว่า เอาไม่ออก ถ้ามีไม่ นิเสธคือเอาไม่ออก เออ โอเคปะ เช่น ฉันไม่รวย นิเสธก็เปลี่ยนเป็นฉันรวย เออ ถ้ามันไม่มา เราทำนิเสธเราก็เอาไม่ออก แต่ถ้าฉันรวย นิเสธก็เป็น
ฉันไม่
ฉันไม่รวย อย่างเงี้ย เออ มันกลับไปกลับมา ดังนั้นข้อนี้ก็แค่เอาคำว่าไม่ออกจากคำว่าน้อยกว่า นะคะ ที่เหลือยังเหมือนเดิม อ่า